ฮัลโหล วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตลาดต้นไม้วัดพระเงิน คืออันเนี้ยร้านแรกที่มาถึง เยอะมาก ก็คือวันนี้เราตั้งใจจะมาเอาต้นตีนตุ๊กแก สักประมาณ10ต้นเพื่อที่จะไปเลื้อย ตรงระเบียงห้อง แนะนำนิดนึงถ้าเกิดว่าแบบใครที่แบบจะมาซื้อต้นไม้ที่นี่นะคะ คือรถมันจะติดมากแล้วหาที่จอดยากมาก แนะนำให้จอดตั้งแต่แบบถนนใหญ่อะริมทางแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาจะง่ายกว่า ไม่อย่างนั้นเราก็จะแบบ ไม่ได้ลงจากรถสักทีอะไรแบบเนี้ย ก็ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปนะคะ เราก็จะดูราคาก่อนว่าร้านไหนอะไรยังไง
이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는
หนูเอาอะไรอ่ะ
เอาต้นนี้ค่ะ เดซี่บู คือเป็นเดซี่แต่เป็นสีแบบสีม่วง สองต้น แล้วก็เอาอันนี้ด้วย เพราะว่าเราแบบชอบทำสเต็กไงโรสแมรี่ ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ มีดอกด้วยอ่ะ ดูดิ อยากแบบขนมันกลับบ้านหมดเลย ต้นนี้เอาไงดี
ต้นอะไร
ต้นฟีโลใบมะละกอ100เดียวเองอ่ะถูกมากเลย นี่ต้นเฟิร์น นี่ก็เฟิร์น
ต้นอะไร
เฟิร์นใหญ่ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บ้านแล้ว อันนี้ก็คือที่เราได้มา อันนี้ต้น อะไรวะ มะละกออะไรพิโลอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้ แบบภูมิใจนำเสนอมาก คือต้นตีนตุ๊กแกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องอ่ะมาพิงผนังตรงนี้ แล้วก็คือให้มันเลื้อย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 ขึ้นไป แต่ว่าคือต้องดูอีกทีว่านางจะยังไงรอดไม่รอด แล้วก็อันนี้น่ารักมากเลยได้มา3ต้นนะคะ คือ เดซี่บูได้มา3ต้น เดี๋ยวเราจะมาใส่กับกระถางยาวๆนะ เหมือนแบบ เห็นแบบพวกฝรั่งเขาชอบปลูกไว้ตรงแบบระเบียงอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูมาจากเขา แล้วก็อันนี้ได้เฟิร์นมาด้วย อันนี้เฟิร์นเนี่ยสวยมากคือสีมีความแบบ มีความเขียวแล้วก็มีแบบเหมือนแบบ เรืองแสงคือยังไงไม่รู้คือสวยมากเลยชอบมากนะคะ แล้วก็ได้หินคือถูกมากๆเลยอันนี้แนะนำเลยนะคะ อยู่ซอย7นะหิน อยู่ท้ายซอยเลยซอย7ถุงละ35 3ถุง100นะคะ แล้วก็นี้ โรสแมรี่หอมปะ หอมมาก ก็คือเหมือนต้นโรสแมรี่ที่เราซื้อแบบ ไว้ทำแบบสเต็กเลยอะคืออย่างนั้นเลยหอมๆ แล้วก็อันนี้ต้น ใบมิ้นท์ต้นเล็กๆนะคะ เราจะมาใส่กระถางนี้คืออันเนี้ยสั่งมานานมากแล้ว เพิ่งจะได้ต้นไม้มาลงนะคะเนี้ยโหสั่งมาแบบหลายเดือนแล้วอะ
바라만 보고
15 ต้น แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแบบจัดตรงนี้ให้เป็นสวนแบบน่ารักน่ารักยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามดู before after ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
사랑에 빠진 것 같
ตื่นมารดน้ำตอนเช้า
ถ้าตุยอ่ะ
ก็ถ้าหนูดูแลเขาอย่างดีที่สุดแล้วเขาตุยก็คือมันไม่ใช่ความผิดน้องแล้วไงต้นไม้ก็เหมือนคนรักอะถ้าเราแบบทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ดูแลเขาดีที่สุดแล้ว ถ้าคนมันจะไปมันก็ไป
안 돼요. 두근거리는 가슴 때문에.